ครับ
มันไปมันไปที่หม้อแปลงนะพี่งูเลื้อยขึ้นไปข้างบน แต่ทีเนี้ยในการช็อตนะครับพี่มันไปที่ตู้คอน sumer ครับตัวควบคุมอ่ะพี่แบงค์เห็นไหมครับที่กล่องใหญ่ๆ
อ่าอ่าอ่าเอฟอาร์กล่องเรา
อ๋อกล่องกล่องที่มันเป็นตู้ติดเสาไฟฟ้า
ใช่ใช่ครับแต่ว่าอยู่ในบ้านทีเนี้ย
ใช่ใช่ ที่ติดเสาไฟ
ครับ
มันเป็นแรงดันที่แบบ ปล่อยไปเยอะเกินครับ
เยอะ
ไฟโรงงาน
อ๋อ
ปกติปล่อยมาสองร้อยยี่สิบโวลต์แต่ทีเนี้ยอาจจะปล่อยมาสามร้อยถึงแบบเกิน
อ่า
ใช่ใช่
ที่ กล่องตัวแม่ครับจะรับไหวก็เลยลามแล้วก็ไปทั้งหลัง
แต่ดี
สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นแบบว่า อี พี พิเศษแล้วกันอยู่กับแบงค์ อี พี พิเศษนะครับก็วันนี้เนี่ยรวมตัวกันแบบว่า
ชุลหุก
ฉุกละหุกสุดๆนะครับใช้คำว่าแม่งเป็นทริปที่โคตรฉุกละหุกนะครับคือวันนี้เราจะเดินทางกันไปโคราชนะครับไปหาน้องดุกกับน้องบาเนื่องจากประสบปัญหาของน้องดุกนี่คือ
ไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับก็คือบ้านแบบอารมณ์ถ้าเกิดเอาตามความเข้าใจง่ายๆที่ผมเข้าใจนะคือเหมือนกับว่างูมันเลื้อยเข้าหาสายไฟอะไรที่เป็นเสียบปลั๊กไว้แม่งระเบิดหมด นะครับส่วนของน้องบาเนี่ย แม่เสียขาดการติดต่อกันไปเลยนะตั้งแต่น้องบาแม่เสียผมว่าก็น่าจะไอ้นี่พอสมควรแต่จริงๆเมื่อวานมีมีได้คุยกันบ้างก็แหละนะว่ามีผมกับเทนทักโทรไปคุยกับน้องมันน้องก็ดีใจพอสมควรแล้วว่าน้องจริงน้องบอกน้องคิดว่าพวกเราลืมลืมน้องไปแล้วนะ บอกพูดตรงๆเลยอันนี้มันมันบอกตรงเลยก็เมื่อวานคุยกัน น้องไอ้บามันก็บอกว่าเข้าใจว่าพวกเราวันลืมมันไปแล้วหมายถึงว่าไม่ไม่คิดว่าจะคิดถึงมันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกคุยกันว่าวันนี้จะไปหาไอ้บามันก็เลยเออมันก็เลยดีใจแล้วร้องไห้บอกผมไม่คิดว่าเราจะนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะไปหาคุยว่าจะพาไปหากันนี่แหละก็กะว่าไปวันนี้ก็กลับแบบไวหน่อยเพราะวันนี้ฉุกละหุกสุดๆจริงๆว่า
ชุลหุก จริง คือ ต้องเล่าก่อนที่ว่าว่าเราอะเดินทางอะไม่ได้มานั่งเครื่อง
อ่า อ่า ใช่
เรารถอะตอนแรกเราหารถมินิบัส
อืม
แต่มันไวมากมันเลยหาไม่ได้
อ่าใช่
ก็เลยปุบปับคุยกันไปคุยกันมา
อ่า
ได้เป็นรถตู้
ก็เลยเป็นทริปแบบว่าปุบปับสุดๆปุบปับแบบปุบปับจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือเราก็พยายามรีบไปช่วยน้องให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพราะว่าตอนแรกคุยว่ากะจะไปตอนงานแต่งตอนสิ้นเดือนก็คือดุกมันมีงานแต่งวันยี่สิบหกนี่แหละ
ไม่แต่ผมต้องบอกบอกคนดูก่อนว่าที่ที่พวกเราไปกันเนี่ยคือน้องไม่รู้เลยนะว่าเราไปหา
เออใช่อัน
อ่า
อ่าเลยไป
นี้ต้องบอกว่าน้องไม่รู้
น้องไม่น้องดุกไม่รู้นะ
ต้องบอกว่าเป็นแค่บาร์ที่รู้
อ่าเป็นแค่บาร์ที่รู้
น้องไม่รู้น้องไม่รู้บาร์เพิ่งบาร์ก็เพิ่งรู้เมื่อวานเองด้วยเพิ่งรู้เมื่อคืนเมื่อคืนเลยผมจะว่าเมื่อคืนเพราะจริงๆตอนแรกเห็นว่าเออทักไปบอกน้องมันเตรียมตัวไปหน่อยแล้วกันเออแบบพรุ่งนี้จะไปหานะกลัวเผื่อแบบเออเดี๋ยวเผื่อไปแล้วไม่เจออ่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้คืออันนี้ต้องต้องขอเกริ่นก่อนนะครับจริงๆก็ขอบคุณนะครับพี่ผู้ใหญ่ที่ผมนับถือหรือว่าพี่ชายที่ผมนับถือเลยนั่นคือพี่เปา
บาร์เพิ่งรู้ก่อน เดี๋ยวไปแล้วไม่เจอ ขอบคุณ
I have ซี พี ยู นะครับก็จริงเรามีเงินฝั่งดูไว้ช่วยอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกว่าผมก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่มากพอเลยก็ตามก็เลยพยายามลองหาผู้ใหญ่ลองคิดหาผู้ใหญ่สักคนหนึ่งนะครับคือพี่เปา I have ซี พี ยู นั่นเองนะครับก็ขอบคุณพี่พี่เปาด้วยนะครับที่ทำให้เรามีเงินในเงินเพิ่มไปอีกจำนวนหนึ่งที่จะเอาไปช่วยให้น้องๆได้นะครับช่วยเหลือน้องๆก็คือผมโทรหาพี่เปาก็คือพี่เปาคือคำเดียวรู้เรื่องเลยว่ามึงโทรมาทำไมไอสัตว์
ตีนอยู่
ไม่ใช่กูเตรียมอยู่ไม่ใช่
ยืนอยู่ อ๋อ
พี่เปาพี่เปาบอกว่าไม่คือถ้าเกิดว่ามึงมึงจะให้พี่ช่วยอะไรว่ามามึงถ้ามึงโทรหาพี่คือพี่จัดให้อยู่แล้วคำเดียว
ก็คือคำเดียวเลย
เออ
คำเดียว
รู้เรื่อง
คุยง่ายคุยง่ายครับผม
คำเดียวพี่เปาคำเดียวพี่เปาว่าเพราะพี่เปาบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนจริงๆผมไม่ไม่ไม่ขอความช่วยเหลือพี่เปาอยู่แล้วพี่เปาแกรู้ดีแกก็เลยบอกว่า งั้นมึงโทรมาขนาดนี้จัดไปน้องเอาไปสองพัน สองพันเดี๋ยวไปตีกะหรี่กันพวกมึง
ค่ารถ
เฮ้ยแบงค์
มึงจะเอายังไงกับกู
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
พี่เปาให้เงินมาจำนวนห้าหมื่นครับห้าหมื่นห้าหมื่นนะครับให้ไปช่วยเหลือ
เออ แล้วนะครับก็เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บบรรยากาศ
เก็บบรรยากาศว่ามีใครบ้างที่อยู่ไป
อืม
ขับไป
กับพวกเราโทรพวกเรา
ครับ
ใช่เดี๋ยวนี้เอาบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเจอนู้น
หน้าคล้ายๆทำรายการแกล้งแบบว่า
อ่านี่
เฮ้ยดู
ตอนนี้นะครับเราอยู่
มึงแบบที่บ้านมีปัญหาว่าอะไรแล้วแบบว่าเดี๋ยวกูส่งรถตู้ไปรับ
แวะรับโจ มอกรุงเทพ นะแวะรับน้องโจ
อะไรวะ
แล้วก็
ดี
พักทานข้าว
ดี เออ
ตอนนี้เป็นเวลา
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเหมือนทำรายการแกล้งอะบอกว่าเฮ้ย
จะบ่ายหนึ่งแล้ว
แบบที่บ้าน
เรายังอยู่แค่รังสิตอยู่เลย
เออ ก็เหมือน
วางแผนไว้ออกกี่โมงนะ
เราตู้กันมา
วางแผนออกถึงประมาณ
แล้วแล้วก็ไปรับมันถึงบ้าน
ออกจาก
ถึงประมาณสามสี่โมง
แล้วเปิดมาเจอมัน
เออ
ห้าโมงต้องมี
นี่คืออีกประมาณตีไปเลยว่าสามชั่วโมงสองชั่วโมงอะตีไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะแบบสุดๆเลยสามชั่วโมงหมายความว่าเราจะถึงที่นู่นสี่โมงเย็น
สามชั่วโมง
หลังจากสี่โมงเย็นปุ๊บ
ต้องกลับกี่โมง
เราต้องกลับห้าโมงครับ เราต้องออกจากโคราชห้าโมงเนื่องจากว่า
เพราะอะไรเพราะเพราะ
พ่อชมมีธุระ
อ่า
นะครับฉะนั้นเราจะต้องออกจากโคราชเนี่ยประมาณก่อนห้าโมง
แล้วสมมติว่าเราถึง
ก่อนห้าโมงเย็นต้องออก
ไม่ เตรียมคำพูดหรือยัง
ไปนะ
เตรียมแบบว่าตอนพูดเจอดุอะ
ไอ้
ดุเจอเออครับ
ไอ้ดุก พวกพี่คิดถึงเว้ยไป กลับหมดเลยเดินทางมาหกชั่วโมงบอกเลยทริปเนี้ยเอามาหยิบสุดๆอ่า
ไม่คนดูก็จะบอกไงว่าทำไมมึงถึงไม่โอนเงินให้ดุ
ไม่ได้
อ๋อ
ครับ
มันไม่แสดงความรัก
ไม่ที่บอกว่ามัน
เรียวๆของยังไม่อยู่
ถามว่าทำงานได้ไหมก็ทำได้แต่ก็บอกว่าแบบนี้อยาก
หน้างานเดี๋ยว
ไปเจอไปเจอไปเจอ
เออ
เออ
อยาก
อย่าง
เจอเจอตัวมันมันดีกว่า
มาเจอน้องอยากมาให้กำลังใจน้องแล้วก็ส่วนหนึ่งคืออยากจะมาหาน้องบาด้วย
ความจริงใจ
อ่าได้อยากมาหาบาด้วยส่วนหนึ่งอ่ะ
ถูกต้อง
อยากมาหาบาด้วยเพราะบาอย่างที่บอกบาแม่เสียครับนะครับเลยแบบเป็นห่วงน้องอยากมาเจออยากให้กำลังใจแหละแล้วมาเจอน้องด้วยได้แบบนั่งพูดคุยกันได้กินข้าวกัน
เนี่ย
ใช่
แต่ว่าครึ่งชั่วโมงยังดีถือว่าไม่เป็นไรหรอกหกชั่วโมงเรามากันได้ชิล
ได้เจอก็ยังดี
ขอได้เจอยังดี
เดี๋ยวครับ
อ่ะ
ไปคุณผู้ชมต่อไปเตรียมตัวเดินทางครับนัดเดียวถึงโคราชเจอไอที่โคราชเลยบรรยากาศบนรถก็น่าจะเดี๋ยวคอยดู
เก็บเก็บ เก็บ ที่นาทีมีค่า
หลับเป็นศพ ไป
อันนี้เพิ่งออกจาก
อ่านะพอแล้วพอแล้ว
ที่เรากินข้าวกันมาเมื่อกี้ดูสภาพดูสภาพ ออกไม่ถึงห้านาที
หลับเป็นศพ เป็นไงอ่ะเป็นไงบ้าง
สี่ชั่วโมง
ไงบ้าง
ไม่มี
ก็บอกแล้วไงว่าจะมา
อันนี้กูพวกกูมารับมึงกลับกรุงเทพนะไปเล่นเกม
เออไปกลับบ้านพี่
ไม่ใช่
ก็วันนี้เรามาขนของนะ
เออ
เออมาขนของ
เดี๋ยวเที่ยวพัทยากันไปไปเอากระเป๋าเก็บเลยไปเร็ว
เออ
แล้วนอนยังไงใต้บ้านมันนอนตรงไหนวะ
ไม่ใช่
เออ เออเห็นมาเห็นบอกว่าเจอ บ้านในไฟฟ้าลัดวงจรก็เลยมาหานั่นแหละ แล้วเดี๋ยวหาเองสิเขาจะไปหาไอ้บาร์ ที่แม่มันเสีย
ใกล้ไหมใช่รู้ไหมว่าบ้านเปล่าตรงไหน
มึงอยู่โคราชไม่เคยเจอหน้ากันเลยไงวะ
กี่นาที
เคยแต่ไม่เคยไปบ้านมัน
อ๋อไม่เคยบ้านมันตอนแรกถ้าตอนแรกถ้าเวลาเหลือได้ชวนไปกินข้าวแต่ไม่ได้พี่ต้องเออพี่ไปหาบาร์เสร็จแล้วพี่ต้องกลับกรุงเทพแล้วห้าโมงเย็นพ่อเขามีธุระ
ไม่วันที่คุยวันนั้นที่ไปที่มึงพัก ที่มึงบ่อยไปแล้วพี่ก็ไปคุยกับแบงค์ต่อ แต่ยิงรับเรื่องไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเราจริงจะมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ตอนแรกก็มาเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าเวลามันกระชั้นชิด
ตอนนี้ก็มึงโดนปรับแก๊งนะไม่ได้เข้าเมืองอ่ะ
ใช่
มาทวงจิตใจทำจิตใจทำด้วยอะไรวะ
จริงๆมาทวงแก๊ง
ปรับแก๊ง
ใช่
มาทวงก่อนมาคุยก่อน
จะให้พี่ใจ
สภาพเป็นตัวนั้นไม่ต่างกันหรอก
ฝากบอกไปถึงเห็ดด้วยเอายังไงถ้าเกิดไอ้เห็ดอะไรนะบอกบอกไปหน่อยเผื่อเห็ดไม่ได้ดู
พี่ใจเงินแก๊งให้ด้วย
อันนี้เอาอันนี้ของอันนี้ อ่ะอันนี้ช่วยเอง
เท่าไหร่
เก็บไว้อะ
เก็บไว้แล้วเขาดูเขาดู
นับเองช่วยอันนี้ของดูไว้ช่วยแล้วก็มีของพี่เปา
แล้วก็มี
อยู่พี่ทำเป็นของ
มีทูเคด้วย
อะไรช่วยเหลือ
มีทูเคอีก
ก็ได้เดี๋ยวก็ต้องไปแล้ว
อีกสองหมื่น
เวลาน้อยครับเดี๋ยวต้องออก
ทูเคช่วยมา
ห้าโมงถึงออก
อยู่ที่เราใช้เลยเลือกใช้เอง
ใช้เลยจะไปซ่อมคอมไม่ซ่อมคอมทุกพี่ไม่ได้ซีเรียสให้เอาไปใช้จัดการที่บ้าน อ่ะไปจัดการเราเองเรื่องเรื่องไฟเรื่องอะไรไปจัดการเราเองแล้วกันเนาะ เออ
ตู้น้อง
ตอนแรกอะพวกพี่คิดอยู่ว่าจะซ่อมคอมให้มึงดีไหมแต่มานั่งคิดแล้ว เป็นเงินดีกว่า
เออให้มึงไปจัดการเองดีกว่า
ให้มึงนั่นดีกว่า
อย่างอื่นน่าจำเป็นกว่า
เออเอาอย่างอื่นที่มันจำเป็นก่อนไม่ว่ากันในเรื่อง อย่างอื่นไปเองจะพักก็ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่
ก็เลยให้ตัดสินใจเองไม่ได้ทำคอม
ไปเจอไอ้งูเขียวตัวนั้นยังไง
ไม่มึงจัดการไปนะ
แกล้งตายเปล่า
ไม่มันคือเป็นหลัง
คอมน้องกูเยอะ
ไอ้โยกมันเป็นหลังที่มึงทำงานด้วยป่ะสตรีทำงานใช่ป่ะ
ไม่ก็ขายของอยู่นั่นเลย
อ๋อคือตอนนี้ก็คือตอนนี้ปิดอยู่ โอ้ยนั้นมันโดนโดนอะไรบ้างวะเนี่ยมาแบบบ้านเลย
ไม่อันนี้อันนี้อยากรู้ว่ามันมันมันจะเป็นความรับผิดชอบของใครของเราเองคือไม่มีอะไรเลย
ไม่มีใครช่วยพี่
นี่ก็ไม่มีใครช่วยเลย
ส่วนกลางก็ไม่ช่วยหรอ
ใช่
ไม่พี่อยากรู้ว่ามันเกิดจากไอ้ที่เข้าใจจากที่พี่เข้าใจได้คือเหมือนกับว่าบ้านต่างจังหวัดเขาไม่มีคัทเอาท์ใช่ปะ
คัดเอามีดิ
มันเกี่ยวเหรอ
มีครับแต่มันมันเป็นไฟแรงอ่ะพี่มันเป็นไฟโรงงาน
เป็นอย่างเงี้ยพี่แบงค์
ครับ
มันไปมันไปที่หม้อแปลงพี่งูเลยขึ้นไปข้างบนแต่ทีเนี้ยในการช็อตนะครับพี่มันไปที่ตู้คอน sumer ครับตัวควบคุมอ่ะพี่แบงค์เห็นไหมครับที่กล่องใหญ่
อ๋อกล่องกล่องที่มันเป็นตู้ติดเสาไฟฟ้า
ใช่ครับแต่ว่าอยู่ในบ้านทีเนี้ย
ครับ
มันเป็นแรงดันที่แบบ ปล่อยไปเยอะเกิน
ไฟ
ปกติปล่อยมาสองร้อยยี่สิบโวลต์แต่ทีเนี้ยอาจจะปล่อยมาสามร้อยถึงแบบเกินที่กล่องตัวแม่ครับจะรับไหวก็เลยลามแล้วก็ไปข้างหลังเลยมันก็ทะลุปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บหลอดไฟแตก
น้ำไส้
แล้วก็ไฟก็จะลุก
อ๋อ
ไฟฟ้าสูง
อันนี้คือโดนกี่หลังครับหรือว่าโดนเราหลังเดียวเลย
หลังเดียว
โดนหลังเดียวเลย
น่าจะหลายหลังครับ
อ๋อไอ้บริเวณไอ้ตรงบริเวณนั่นเนาะ
ใช่ครับหม้อแปลงที่พ่วงด้วยกัน
อ๋อคือโดนเฉพาะไอ้หลังที่มันแบบว่าพวกหม้อแปลงอันนี้ด้วยกันใช้ด้วยกันคือโดนหมด
ใช่
โคตรสวยเลย ถ่ายรูปไปเที่ยวลึกขนาดไหนถ่ายรูปไป แล้วมาไกด์เด่นหน้ามึงหน่อยยังดีวะ
หนึ่งสอง
ไอ้เงินนี้มีของอ่ะพี่เปาพี่เปาช่วยมาห้าหมื่นพี่โดนขอมาแกช่วยมาห้าหมื่นแล้วก็มีของดูไบช่วยมาสามหมื่นแล้วก็มีของ ทู เค ทู เค สองหมื่น
ไปโจมคิดใส่ไปเท่าไหร่
ไอ้หนู เจอกัน
ไม่ขอนะ
เจอกันเจอกันกำลังใจให้
ครับ
ปาร์ตี้วาโลลองอยู่เลย ไม่ได้นานแค่ไหน
รู้สึกแบบ เต็มใจนะพี่แบบ โคตรโคตรดีใจเลยพี่แบบ ไม่คิดว่าพวกพี่จะมาอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันใช่ใช่ใช่
ก็งงงอยู่ใช่ปะ
งงอยู่เหมือนกันตอนแรก
ไม่แบบก็ในในมุมมองแบบ มันเป็นแค่แก๊งถูกไหมในมุมมองมันมันแบบมันแค่แก๊งในเกมถูกต้องไหมไม่คิดว่าไม่คิดว่าไม่คิดว่าพวกพี่จะมาจริงถูกไหม
ใช่
ก็ในที่ที่พี่บอกว่าดูไว้ก็คือครอบครัว
จะขอขอบคุณพี่เปา I have ซี พี ยู ด้วยครับแล้วก็ ทู เค ขอบคุณมากครับพี่ผมครับผมครับ
ไปเดี๋ยวต่อไปเราไปหาน้องบากันนะครับน่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วหาบาเสร็จปุ๊บเรากินข้าวก็ยิงกลับกรุงเทพแล้ว
เดี๋ยวพี่ต้องขับรถอีก
ใช่เดี๋ยวพี่ต้องขับ
ตอนมาพี่ขับรถตลอดทางเลย
ใช่เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยขาพี่ขับขามาสี่ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวขากลับขับ ได้อยู่แล้วพอไหวอยู่
พี่ขับให้พ่อนั่งยาวเลย
ก็เดี๋ยวเป็นขากลับกูขับแล้วกูง่วงเนี่ยต้องเรียนขับมาด้วย
รบกวนพ่อ
เออกูเพลียด้วย
ไม่ขับจริงนะ คุณปะ
ตัดต่อโคตรเหมือนเลยอันนี้
หมอบปะน่ะนั่นคือสายหมอบปะหมอบแล้วนะ
ไอ้พ้น ถึงแล้วเว้ย เฮ้ยน้องไม่ใช่จะคุยวะ เครื่องนี้สี่สูบหัวฉีดอัตโนมัติ
วิ่งคอหกไหว
เพราะไม่งั้นน่ะไม่สามารถรับในในตาได้สองกระบอก
เฮ้ย
แบตเตอรี่เฮียซง สองพันโวลต์
ลุงมีปืนเหรอ
สองพันโวลต์ สวัสดีครับน้องชาย เป็นไงบ้าง
อะไรดีครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เฮ้ย นายชวนกินข้าวกันไปไหม กินข้าวกันนี่แหละไปไหม
ไปดิพี่
เออกินข้าวกัน อะไรนะ
พ่ออะไรครับ สุดโรมาตี้
รู้เลย
ไปก็รู้จากหมอนพระผมที่มันมีหลาย
ไม่แน่ถูกแล้ว
ก็รู้
รับแขก
แล้วก็เล่าไปผมบ้านผมเลย
มาไกลไหมนะ มาไกลไหมนะ
เดินทาง
มาไกลหรือเปล่ามาไกลมากเลย
กินน้ำก่อนไป
เออกินน้ำทำอะไรก่อนไป
ดูไหมเนี่ยตู้เย็นอยู่ตรงไหน
ลองลองใส่
ไอ้ไก่ของหลานเขาเออ ฟังดูไว้เออช่วย
เออแหละ
เรามาให้ที่ ใช่ปะ ช่วยงานแม่ไปเก็บไว้เก็บไว้ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าร้องไม่โดนถ้าร้องโดนตกเลยครับ
ครับ
ไม่ร้องพี่ไม่ร้อง
ฟังแล้วว่าก็ผ่านกรุงเทพ
ไปพี่เรา
เออรอเคลียร์อะไรเอาเคลียร์อะไรให้เสร็จก่อน
ใช่ทำอะไรเสร็จนั่น
เออเคลียร์อะไรเสร็จไปกรุงเทพไปเที่ยวกันไปไปเที่ยวกินข้าวกันไป
คิดถึงไอ้แวนมากคิดถึงไอ้แวนมาก
รักพี่นะครับ รักใครนะ
มีคำพูดฝากถึงเห็ดป่ะ
โอ้โหแล้วพี่เห็นไม่มาแล้วพี่เห็น
ใช่หรอเขาพูดเหมือนกันนะ
ยังไงบ้างเพื่อนพวกเรามาด้วย
ก็ ก็รู้สึกรู้สึกดีใจครับดีใจแล้วก็ ที่ได้แบบ ดีใจแล้วก็ไม่ไม่เสียใจเลยที่ได้รู้จักทุกๆคน รู้สึก ไม่โดดเดี่ยวครับแต่ว่าก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นครับ
ช่วงนี้ก็สู้ๆฝากบอกอะไรกับคนดูที่รอดู
ครับผม ก็ฝากติดตามแก๊งดูไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยครับ
ไปหนูเซีย เจอกันไอ้หนู yes
ใช่ครับ
เจอกันเซีย
อย่าอย่าร้อง
โบ
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วงนะเว้ยมันแค่ไม่เลิกกับเมียเอง
ไอ้ดูบอกว่าโอเคที่ไกลอยู่ด้วย
เฮ้ย
เออมา มา
ย้อนดู
เจอกัน
น้ำปลอดภัยครับ
See you
ครับ เจอน้องชาย
ไปเดินทางกลับกรุงเทพกัน เอาละครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับให้ดูเวลาที่ถึงถึงบ้านแล้ว เที่ยงคืน นะเที่ยงคืนแล้วเพิ่งถึงกรุงเทพกันเพิ่งถึงเมื่อกี้เลยถึงพวกรีบเปิดคลิปหลับกันจะแบบว่าโอ้โหหายากวันนี้นั่งรถ เกือบสิบชั่วโมงวันนี้นะครับที่อยู่บนรถกันก็จนตอนนี้เดินทางถึงแล้วนะครับถึงบ้านแล้วแล้วก็ฝากหน่อยละกันนะครับพอดีเห็นพี่พี่ชายน้องดุกเขาให้ผมมานะครับก็แอบโฆษณาให้น้องหน่อยครับพอดีเป็นธุรกิจครอบครัวของน้องเขา นะครับเป็นกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงแบบผสมโสมผมถามว่ามันคืออะไรน้องบอกกินกินเลยครับพี่ของดีกินแล้วแบบว่าชูชันบำรุงด้วยอะไรเงี้ย นะครับกับเอ่อโกโก้ นะครับโกโก้ ผงนะครับนี่ถ้าใครอยากจะสั่งอยากจะสั่งมาทานอยากจะอุดหนุนนะครับธุรกิจข้าวโพดน้องดุกเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ปุ๊บขึ้นนี้เลยนี่แฟนเพจนี้หรือว่าลิงก์ติดต่อการตอนนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับอย่างแรกเลยขอบคุณผู้ใหญ่ทั้งสองท่านที่ผมนับถือเลยนะครับเป็นทั้งพี่ชายคนหนึ่งเป็นพี่เปรียบเสมือนพี่ชายคนหนึ่งเปรียบเสมือนพี่สาวนะครับนั่นคือพี่เกส ทู เค นะครับกับ อีกคนหนึ่งก็คือพี่เป้า I have ซี พี ยู นะครับเป็นทั้งพี่ชายพี่สาวที่ผมนับถือมากๆขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะครับที่เรียกว่ายังไม่เอ่ยปากพี่ก็พร้อมช่วยตลอดขอบคุณจริงๆครับพี่ที่ที่ทำให้วันนี้ผมได้ ช่วยน้องๆในดูไว้ได้แบบเต็มปากเงินที่เราสนับสนุนน้องบางทีมันอาจจะไม่ไม่ได้มากพอแต่ว่าอย่างน้อยพี่ทำให้มัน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 มากพอในระดับหนึ่งที่จะทำให้ช่วยเหลือน้องๆผมได้ขอบขอบคุณจริงๆครับพี่ขอบคุณจริงผมซาบซึ้งน้ำใจพวกพี่มากนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับใครที่นึกถึงเซิร์ฟ จี ที เอ นะครับก็ฝาก ทู เค ด้วยนะครับเป็นเซิร์ฟพี่สาวผมเองนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำ launcher ให้กับ Varsity นะครับขอบคุณพี่เกตมากๆนะครับ support และช่วยเหลือผมมาตลอดนะครับขอบคุณพี่เปาด้วยนะครับจะนึกถึงคอมประกอบคอมก็ I have ซี พี ยู ครับผมบางทีไม่ทันเอ่ยปากอะไรพี่ก็พร้อมจะช่วยผมเสมอขอบคุณจริงๆครับพี่ขอบคุณมากๆครับแล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ผลักดัน support ช่วยเหลือพวกเราดูไว้หรือช่วยผมช่วยเหลือตัวผม Edwin นะครับที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้นะครับในจุดที่เราแบบว่าสามารถช่วยเหลือน้องๆเราทุกคนที่แบบมีปัญหาได้นะครับอีกหนึ่งเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบก็คุณผู้ชมน่าทราบกันบ้างแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคือเรามีช่องสังกัดที่แยกออกไปแล้วนะครับคือเป็นช่อง Attack All Around ก็ฝากติดตามช่อง Attack All Around ด้วยนี่ช่องนี้เลยนะครับ channel YouTube นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมจะกลับมา run YouTube ของผมเองแล้วนะครับจะแยกกับช่องสังกัดนะช่องสังกัดส่วนช่องสังกัดช่องผมช่องผมส่วนช่องผมนะครับหลายๆคนอาจมีคำถามเฮ้ยทำไมเดี๋ยวย้ายไปย้ายมานะครับอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนคือตอนแรกเนี่ยเราคุยกันว่าเราจะได้ลุมทำช่องเดียวแล้วเดี๋ยวถึงเวลาพอช่องมันเริ่มโตเราค่อยขยับแยกออกเพื่อกระจายฐานแฟนคลับอีกทีนะครับแต่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมช่อง aaa เพิ่งสร้างแล้วทำไมช่องผมอะไรเงี้ยสลับไปสลับมานะครับเพราะว่าตอนแรกคุยว่าถ้าเกิดทำสองช่องอะผมบอกว่าผมไปถ่ายสองช่องไม่ไหวเพราะผมต้องทำช่องผมเองด้วยทำช่องสังกัดด้วยโอเคก็เลยคุยกันไปคุยมาว่าโอเคงั้นเป็นทำที่ช่องผมเอาช่องผมเป็นช่องสังกัดไปเลยแล้วคุยกันไปคุยมาว่าตอนนี้โอเคคุยว่าเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะอยากให้สังกัดเป็นช่องแยกก็โอเคก็เลยคุยว่าโอเคงั้นเราทำช่องสังกัดขึ้นมาใหม่เพิ่มอีกช่องหนึ่งประมาณนั้นครับฝากช่องผมด้วย Edwin Official นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะกลับมา run แล้วนะครับจะกลับมา run แล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะเอาน้องๆหลายๆคนที่ไม่มีรายได้เนี่ยเริ่มกลับมาถ่าย YouTube แล้วเป็นการสร้างรายได้ให้น้องๆนะครับก็ฝากติดตามแล้วกันจะเป็นคอนเทนต์อะไรจะเป็นสไตล์แบบไหนนะครับแต่รายการอยู่กับแบงค์ยังอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะพยายามกลับมา run run ให้แบบว่าคุณผู้ชมดูแบบสนุกๆนะครับพวกรายการเก่าๆก็จะเอามาลื้อทำแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่องผมทำเองแล้วก็จะไม่ต้องแบบเป็นทางการมากนะก็จะ real ๆแบบนี้แหละนะครับถ้ามันผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เจอกันคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้เราสุขใจมากขอบคุณผู้ชมทุกคนครับหวังว่าคุณผู้ชมจะสุขใจเช่นเราครับ เจอกันครับ
ก็เขาให้มา
ขอบขอบคุณมากมากขอบคุณก็มากเลย ช่วยในยามที่แม่ทุกอย่าง ฝากฝากขอบคุณเขาแล้วมากเลย แม่ไม่ค่อยมีเงินนะช่วงนี้ เจ๊แก้วก็ให้มาช่วยนานาหมื่นห้า